สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเช้านี้ทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเริ่มต้นกันที่บรูโน่งงทำไมคนคาดหวังต้องเล่นดีกับบิ๊กซิก ทำไมต้องคาดหวังบรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับออกโรงปกป้องตัวเองจากคำครหาที่ว่ามักจะโชว์ฟอร์มไม่ออกยำลงสนามเจอกับทีมเหล่าบิ๊กซิกในศึกพรีเมียร์ลีกบรูโน่ เฟอร์นันด์นะครับเพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาปกป้องตัวเองจากสถิติอันย่ำแย่เวลาลงสนามเจอกับทีมระดับบิ๊กซิกแข้งโปรตุเกสย้ายเข้ามาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในเดือนมกราคมในปี 2020 โดยสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมต่อเนื่องซึ่งเจ้าตัวก็ทำไปแล้วถึง 15 ประตูกับ 10 แอสซิสต์จากการลงสนาม 27 เกมในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามท็อตแนมสเปอร์คือทีมเดียวจากทีมกลุ่มบิ๊กซิกที่แข้งวัย 26 ปีสามารถทำประตูใส่ได้ในเกมลีกโดยมาจากลูกจุดโทษในเกมที่ปีศาจแดงพ่ายคาบ้าน 1-6 เมื่อเดือนตุลาคมล่าสุดนะฮะบรูโน่ที่มีคิวนำทัพเรดเดวิล ลงสนามทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้โดยบอกว่าคงไม่ยุติธรรมเท่าไหร่นักที่มาตัดสินตนในเกมที่เจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งผมไม่รู้ว่าผู้คนให้ความหมายบิ๊กซิกยังไงจริงๆควรจะเป็นทีม 6 อันดับแรกของตารางคะแนนซึ่งผมก็ทำประตูและแอสซิสต์ได้ในการเจอกับพวกเขาบางทีมบรูโน่เปิดเผยกับ Sky Sports ผมทำประตูได้ในเกมเจอกับท็อตแนมสเปอร์ในซีซั่นนี้แต่บางคนก็บอกว่าเป็นลูกจุดโทษมันไม่นับ ผมว่าผู้คนคาดหวังจะให้บรูโน่ทำประตูหรือแอสซิสต์ในทุกๆเกมเพราะตอนที่ผมเข้ามาผมเล่นดีมาก หากคุณดูสถิติของผมทุกคนก็จะคิดว่าบรูโน่ต้องทำประตูได้ในทุกๆเกมหรือบรูโน่ต้องแอสซิสต์ในทุกเกมซึ่งผมก็อยากจะทำแบบนั้นนะมันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดแต่ในฐานะผู้เล่นเองผมไม่ได้มองหรอกนะครับว่าทีมไหนคือบิ๊กซิกหรือทีมอื่นๆในลีกผมมองว่าทุกๆเกมต้องเล่นให้ได้ในระดับเดียวกัน ผมว่าเกมลีกมันไม่ได้แค่เรื่องของการสปรินต์หมายถึงระยะสั้นๆมันก็คือการแข่งขันแบบมาราธอนดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องทำประตูหรือเอาชนะบิ๊กซิกให้ได้หรอกแต่คุณต้องทำประตูและเอาชนะให้ได้ในทุกๆเกมมากกว่า ผมเห็นว่าผู้คนตามพากันพูดว่าบรูโน่เล่นไม่ดีเลยในการเจอทีมบิ๊กซิกนะครับบอกว่าบรูโน่เสียบอลมากจนเกินไปตอนที่เราแพ้ในเกมเจอกับบาซักซีเฮียผมทำได้2ประตูและเสียบอลมากกว่าทีมคู่แข่งแต่ผู้คนก็ยังบอกว่าผมเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในเกมนั้นดังนั้นประเด็นมันอยู่ที่ตรงไหนกันล่ะครับ ผมเห็นด้วยนะครับว่า2เกมหลังผมเล่นได้ไม่ดีนักและผมก็ไม่อยากจะไปมองเรื่องสถิติว่าผมเล่นดีหรือไม่ผมรู้ตัวเองดีว่าผมเล่นดีหรือไม่ดี อีไลส์ โมริบาเด็กเทพบาซ่าที่แมนยูจ้องตะครุบ ที่ปฏิเสธแมนซิตี้ ของดีจากลามาเซีย ในเกมบาร์เซโลนาเอาชนะโอซาซูน่า 2-0 หลายคนอาจสงสัยว่าผู้ที่ทำประตูปิดกล่องให้จับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาคือใครทำไมเพิ่งเคยได้ยินชื่อ ซึ่งในสกู๊ปนี้นะเราจะพาไปรู้จักกับเจ้าตัวให้มากขึ้น อีไลส์ โมริบานะครับลงสนามเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 67 และทำประตูแรกในทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาในนาทีที่ 83 โดยในหนุ่มในวัย 18 ปีรายนี้คือผลผลิตมาจากลามาเซียอาคาเดมี่ชื่อดังของสโมสรเขาเพิ่งขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่ในซีซั่นนี้และลงสนามไปแล้ว 4 นัดในนามทีมซีเนียร์ โมริบานะครับคือดาวรุ่งที่โรนัลด์ คูมันชื่นชอบเป็นอย่างยิ่งโดยกุนซือใหญ่ชาวฮอลแลนด์เคยมอบโอกาสโมริบาลงเล่นในช่วงต้นซีซั่นในรายการบอลถ้วยอย่างโกปาเดเรและลงเล่นในเกมลีกนัดแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ในเกมเจอกับอาลาเบสโมริบานะฮะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางซึ่งแน่นอนว่าการเติบโตมาจากศูนย์ฝึกลามาเซียย่อมการันตีฝีเท้าอยู่แล้วว่าไม่ธรรมดาในการขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ในปีแรกทำให้โมริบาได้รับความสนใจจากทีมอื่นๆตามการรายงานจากสื่อต่างประเทศระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอให้กับโมริบาที่กำลังจะหมดสัญญาในปี 2022 รวมถึงอาบาเลซิกก็เช่นเดียวกันที่จับตามองดาวรุ่งรายนี้แบบไม่ห่าง และหากย้อนไปก่อนหน้าที่โมริบาจะได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกกับบาร์เซโลนาเจ้าตัวเคยปฏิเสธที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้มาแล้วโรนัลด์ คูมันนะครับกุนซือผู้ให้โอกาสโมริบายกย่องลูกศิษย์รายนี้ว่าจะเติบโตไปเป็นนักเตะที่ดีได้ อีไลส์เป็นหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งที่เรามีเขาเคยผ่านการลงเล่นกับบาร์เซโลนาเบมาแล้วและการลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่และสร้างผลงานที่ดีในบางเกม หลังจากจบเกมกับโอซาซูน่าคูมันก็ได้กล่าวชมโมริบาที่ทำประตูให้กับบาร์เซโลนาปิดเกมได้อีไลส์ทำประตูในเกมที่ไม่ง่ายด้วยสกอร์ 2-0 ทำให้เราปิดเกมเกมนี้ ทุกครั้งที่เขาลงเล่นนะครับจะนำสิ่งพิเศษมาด้วยเสมอเขายังเป็นเด็กแต่กลับมีร่างกายที่แข็งแกร่งเขาจะได้รับการลงสนามในทีมชุดใหญ่มากกว่านี้ เราภูมิใจที่ได้ดันเด็กท้องถิ่นเข้าสู่ทีมเราไม่ได้ทำเพราะแฟนๆต้องการเราทำแบบนี้เพราะพวกเขาสมควรได้รับโอกาสผู้เล่นอย่างเบรดี้ ปูอิส อาราโคและมินเกซ่าคืออนาคตของสโมสร โดยสำหรับค่าฉีกสัญญาโมริบาอยู่ที่ว่ากันว่านะฮะราคา 89 ล้านปอนด์หรือราว 3,800 ล้านบาทโดยมีโจนาธานเบนเน็ตเป็นเอเย่นคนดังของกาเรเบลและซาอูดีเกสเป็นนายหน้านะครับซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเล่อยู่นะฮะสำหรับคนนี้ของดีจากลามาเซีย สื่อเปิดเผยปีศาจแดงไลโอล่ายังไม่ได้นัดคุยเรื่องสัญญาของปอบบา The Express นะครับสื่อชื่อดังของอังกฤษเปิดเผยว่าจนถึงณตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมิโนไลโอล่าเอเย่นคนดังยังไม่ได้มีการนัดเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของปอบบา มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2022 เท่านั้นซึ่งหากหลังจบฤดูกาลนี้ยังไม่สามารถเคลียร์กันได้ว่าจะอยู่หรือไปกับทีมหรือเปล่านะฮะทางปีศาจแดงก็ต้องขายออกไปเพื่อที่จะไม่ได้เสี่ยงที่จะเสียตัวฟรีๆในปีหน้าก่อนหน้านี้มีข่าวอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องที่เจ้าตัวต้องการย้ายทีมเรื่อยมาจนกระทั่งกลับมาทำงานได้ดีแม้กระแสข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกหลังดูแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ได้ อย่างไรก็ตามสื่อเจ้าดังกล่าวเปิดเผยว่าทางสโมสรกับมิโนไลโอล่ายังไม่มีการนัดว่าจะเพื่อเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของปอบบาแข้งวัย 27 ปีในเร็วๆนี้ซึ่งอาจจะยืดเยื้อหลังจบฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในช่วงกลางปีหน้าเลยนะครับ บอบาเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดซีซั่นนี้เลยลงสนามไป 28 เกมในทุกรายการทำไป 4 ประตูกับ 3 แอสซิสต์นะครับ ปาร์เกอร์ชี้โอเล่ควรขอบคุณพอสคุมปารีส พอพาร์เกอร์นะฮะอดีตกำลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ว่าโอเลกานาโซชาควรที่จะขอบคุณมาริชิโอโปเปชิโนที่ตัดสินใจไปรับงานคุมเทียมปารีสแซงต์แชร์แมงทำให้ตัวเองไม่ต้องเจอกับความกดดันในการทำงาน เทรนเนอร์ชาวอาร์เจนตินาเป็นหนึ่งในกุนซือที่ทางปีศาจแดงเล็งเอาไว้เพื่อเป็นตัวแทนของโซชาหากทำผลงานไม่เข้าเป้าแต่สุดท้ายแล้วนะครับท้ายที่สุดก็ไปตอบรับงานคุมทีมเปเชก่อนนะฮะซึ่งทางพาร์เกอร์ก็มองว่านายใหญ่คนปัจจุบันของทัพปีศาจแดงควรจะขอบคุณที่พอสไปคุมทีมดังแห่งฝรั่งเศสเลยไม่ต้องมานั่งกดดันในตำแหน่งของตัวเอง กับสิ่งต่างๆที่ดำเนินไปผมคิดว่าโซชาควรจะขอบคุณโปเปชิโนที่ไปรับงานคุมทีมเปเชพาร์เกอร์กล่าวผ่านเดอะมิลเลอร์ เหมือนจะแย่กว่านี้มากสำหรับเขากับวิธีการเล่นของเขากับทีมล่าสุดหากมีแฟนบอลอยู่ในสนามเขาคงช็อกแฟนบอลบางคงอาจจะไม่ได้คาดหวังว่ายูไนเต็ดจะเป็นทีมนำของตารางคะแนนแต่ในการนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ นั่นแสดงกันว่ายูไนเต็ดขาดคุณภาพในแดนกลางริมเส้นและแนวรุกด้วยการยกระดับของพวกเขาเป็นทีมลุ้นแชมป์แต่พวกเขาก็ยังน่าจะทำได้ดีกว่านี้มากกับทีมที่ไม่ได้มีนักเตะบาดเจ็บมากมายนัก ผลการแข่งขันนัดล่าสุดผลงานอันแย่และทำประตูไม่ได้มา3เกมติดผมคิดว่าโซชาควรมองย้อนกลับไปดูหน่อยมันไม่ดีพอและผมไม่เห็นยูไนเต็ดพัฒนาอย่างที่เขาเห็นเลย นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 7 มีนาคมนะครับ